เพื่อนๆครับ มีคำกล่าวว่าชีวิตคือการเดินทาง ปู่แป๊ะติดตามสนใจเพจกลุ่มคนไทยในอเมริกากลุ่มนึง ได้รับทราบข้อมูลที่น่าสนใจจากคุณ Sirima Marlow หรือน้องซี พฤศจิกายน 2565 น้องซีกลับมาเยี่ยมคุณแม่ในประเทศไทย ปู่แป๊ะไปชวนเธอพูดคุย เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้แฟนรายการ
ชื่อ สิริมานะคะเรียกซีก็ได้ค่ะ ตอนนี้ไปอยู่ที่อเมริกาได้16 ปีแล้วค่ะ มีลูกชาย1 คนนะคะ เพราะว่าอายุ15มีคนเดียวเพราะว่าตอนแต่งงานเนี่ย อายุเยอะแล้วก็เลยมีคนเดียวดีกว่า
โอเค
ค่ะ
แล้วไปทำอะไรยังไงถึงออกไปอยู่อเมริกาได้เนี่ย
อ๋อเป็นแอร์ค่ะ สายแรกนี่คือ Gulf Air เป็นประจำอยู่ที่บาห์เรนก็เป็นได้แค่ปีเดียว
อืม
แล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งก็เป็นของ Royal Jordanian ของประเทศจอร์แดน อันนี้ทำอยู่8
อืม
ปีครึ่งก็เลยได้เจอสามี เจอกันเพราะว่าตอนนั้นซีก็โสดใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่ายังไม่มีแฟนด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไปเจอกันสามีเขาทำงานเป็นตอนนั้นเขาทำงานเกี่ยวกับพี่แป๊ะรู้จักBlack
ครับ
Water ไหมคะ
พอได้ยินบ้างเขาโครง
พวกคล้ายๆทหารรับจ้างแต่คือ
ครับ
เขาไม่ได้เป็นทหารแล้ว แต่ก็คือเขาจะเอางานพวกนี้คือเขาจะเอาคนที่มีความสามารถเกี่ยวกับ มีทักษะพิเศษเรื่องยิงปืน
อืม
แล้วก็ไป ป้องกันคล้ายๆเป็น security แต่เป็นของ VIP
อืม
ค่ะเขาเคยไปเป็นVIP ให้ประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานตอนนั้นอาฮามิดคาไซ
โอ้โห
แบบอย่างเท่เลย แล้วก็อันนั้นคือไปแล้ว แล้วก็ที่ไปเจอเขาที่จอร์แดนนี่ก็คือไปทานข้าวกับเพื่อน แล้วตอนนั้นเป็นโสดเขาก็เดินเข้ามา ก็เลยแนะนำตัวกัน แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อมาจากไหนครับอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าเป็นคนไทยเขาบอกโอ้ยผมชอบเมืองไทยมากๆเลย เพราะว่าเขาชอบอาหารไทยอาหารเผ็ดๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยติดต่อกันมาเรื่อย ก็เลยเป็นแฟนกัน มาขอกับคุณพ่อคุณแม่ก่อน แล้วก็เลยย้ายไป
อืม
แล้วก็เลยไปนู่นเลย
อ่า
ก็เลยแต่งงานไปแต่งงานที่นู่น ไปจดทะเบียนที่นู่น แล้วก็เลยทำเรื่องขอ เป็น resident ก่อนนะคะ ก็ทำเรื่องคิดตอนนั้นมันก็หลายปีแล้ว แต่ซีคิดว่าทำเรื่องขอเป็น resident แล้วก็ได้ใบเขียว อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่านานแล้วแต่ก็คือได้ใบเขียวก่อน แล้วก็หลังจากนั้นคือเรามีคู่สมรสเราอยู่ด้วยกันจริง ไม่ได้แต่งหลอกๆ เพราะฉะนั้น 3 ปีเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะทำเรื่องของcitizen ได้ แต่ซีเนี่ยจะแบบว่าไม่ชอบทำเรื่องเอกสารซีก็เลยรอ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 จนมาจนเรื่องแบบว่าอยากไปเลือกประธานาธิบดี
อ่า
ซีก็เลยนั่งลงมือทำคนเดียว21หน้ามั้งคะ
นะครับ
ทำออนไลน์เลยค่ะง่ายมากจะทำเรื่องตอนที่ขอ citizen นี่จะง่ายกว่าตอนขอใบเขียวเพราะว่าพอเราได้มาเรียบร้อยแล้วเราก็ทำเรื่องเองเลยไม่ต้องไปจ้างใครไม่ต้องไปจ้างทนายแต่บางคนที่เขาไม่เก่งภาษาอังกฤษเขาก็จะมีคนรับทำให้ก็จะมีคนไทยที่แบบว่า
อืม
ช่วยเหลืออะไรด้วยกันที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่ม Facebook อะไรเงี้ย ก็เลยทำเรื่องแต่ของซีนี่ทำเองเพราะว่าภาษาอังกฤษซีพอได้ก็เลยทำเองค่ะ
ทั้งเล่ามาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอยู่ที่เท็กซัสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมืองอะไรเท็กซัสถึง
เท็กซัสเป็นเมืองเล็กๆเป็น ชื่อเมืองละซาว
อยู่ทางไหนของเท็กซัสครับ
อยู่ทางใต้ลงมาเลยค่ะอยู่ทางใต้ขึ้นมาสมมติว่าเท็กซัสนี่มันเป็นรัฐที่ใหญ่อันดับสองนะใช่ไหมคะข้างบนนี้ก็จะเป็นเมืองดาลัส
บริเวณ ใหญ่ที่ ครับ
เมืองดาลัสนี่ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาหนาวเนี่ย บ้านซีเนี่ยห่างกัน5 ชั่วโมงบ้านซียังอุ่นอยู่ เพราะว่าของซีเนี่ยมัน ติดทะเลแล้ว
อืม
ติด Gulf of Mexico ค่ะมันก็เลยอุ่นหน่อยนึง
อ๋อ เมื่อยื่นเรื่องไปแล้วรอนานไหมกระบวนการรอนั้นเป็นยังไง
ไม่นานค่ะประมาณช่วงที่ซีทำนี่น่าจะแค่ เดือนกว่าๆนิดเดียวเองค่ะแต่บางคนเขาก็นาน
อืม
คิดว่าตอนนี้น่าจะนานหน่อย
แล้วเมื่อยื่นเรื่องไปแล้วนะครับรอประมาณเดือนกว่าๆแล้วเขาทำอะไร
เดือนกว่าๆ
เขาเชิญไปพบไหมยังไงครับ
ค่ะเชิญไปพบค่ะเชิญไปพบไปสัมภาษณ์แล้วก็เริ่มตอนที่เราระหว่างที่เรารอเนี่ยนะคะก็อ่านหนังสือสอบไปมันจะมีข้อสอบเก่าๆให้เราอ่านออนไลน์ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรเลยค่ะค้นๆดูตาม YouTube จะมีทุกอย่างแล้วก็เรียนก็ฟังฟังฟังไปบางทีทำกับข้าวด้วยเอาก็ฟังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามว่าสมมุติว่าใครเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
เจ็ด
ประมาณ5ข้อค่ะ ใครเป็นประธานาธิบดีใครเป็นผู้ว่าของรัฐแล้วก็วันประกาศอิสรภาพของอเมริกาวันที่เท่าไหร่
อืม
ก็บอกกบเขาไปว่าคือวันประกาศอิสรภาพของอเมริกานี่ก็คือวันชาติก็คือวันที่4กรกฎาคมทำเองทำอะไรทุกอย่างเสร็จ
กระบวนการต่อไปคืออะไรรอฟังผล
รอค่ะเขาก็จะได้ยื่นกระดาษมาเล็กๆว่าสอบผ่านนะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเรียกไปสาบานตน
อืม อ้าวสาบานตนเนี่ยสาบานยังไงเหมือนคนไทยไหมต้องไปจุดธูปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ค่ะก็เดินไปโอ้มันก็มีคนวันที่ซีไปนี่ประมาณอุ้ยประมาณ70คนได้เขาก็จะมีตามคิวว่าคิวเขาก็เรียกเรียกไปแล้วเขาก็จะมีใช่ไหมคะที่
ครับ
ค่ะค่ะ
สาบานว่าอะไร
ก็สาบานว่าเราจะ
ยกมือทำท่า
ยกมือค่ะตอนนั้นก็คือฟังฟังเข้าไปใช่ไหมคะก็แบบยกมือแล้วก็ฟังฟังเข้าไปเขาพูดเยอะเหมือนกันนะคะอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืมอืม
ก็ดูดูเข้าไปว่า พอดียืนอยู่ข้างหลังพอดีเวลาเขาทำอะไรเอายกมือ
อืม
หันไปเห็นสามีกับลูกชายสามีก็บอกว่าให้กำลังใจอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มันก็แบบว่า แบบดีค่ะ
โอ้
เขาจะมีคล้ายๆใบให้ว่าเราได้เป็น citizen แล้วนะแล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็เอาใบเนี้ยค่ะ ไปยื่นเรื่องขอทำเป็น พาสปอร์ตรู้สึกว่าอายุที่แก่ที่สุดที่เข้าไปนี่น่าจะ70กว่าค่ะ ที่เท็กซัสจะมีคนเม็กซิกันอยู่เยอะค่ะ มาทำร้านอาหารมาทำอะไรเงี้ยค่ะพอลูกเริ่มเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ไม่อยากอยู่บ้านแล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม
เราก็อยากแบบว่าทำงานอะไรของเรามีเงินช้อปปิ้งอะไรของเราที่ชอบเป็นคนชอบช้อปปิ้งก็เลย
ครับ
ทำงานดีกว่าใช่ไหมคะก็เลยไปงานแรกที่ซีเริ่มก็คือไปเป็น volunteer ในโรงอาหารแล้วก็พอเขาเห็นว่าเราเออเราเก่งเนาะเราเรียนรู้เร็วพอเขามีตำแหน่งว่างก็เลยให้เราเป็นพอเป็นปุ๊บซีก็ทำงานในโรงอาหารสบายค่ะงานโรงอาหารก็คือปีหนึ่งหลังจากนั้นก็เออแล้วก็อยากเป็นครู
อืม อืม
พอเห็นคุณครูก็เลยอยากเป็นครูมั่งก็เลย สมัครเป็นครูเป็นผู้ช่วยครูค่ะสอนเด็กพิเศษช่วยเหลือคนที่แบบว่าเด็กที่เขาเรียนช้าๆค่ะพ่อแม่เนี่ยจะ request ที่โรงเรียนเลยว่า ลูกฉันเป็นเด็กพิเศษ
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องมีครูผู้ช่วยช่วยเหลือเขา
ปู่แป๊ะชอบดูนะครับคลิปต่างๆที่บอกชาวเท็กซัสเนี่ยชอบพกอาวุธ
ค่ะ
สะพายปืนกัน <laughs> มันจริงไหม
ค่ะ จริงค่ะจริงค่ะเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย
เลอ เออ
อย่างสามีซีเนี่ยเขาเป็นตำรวจใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นตำรวจเขาก็จะพกปืนตลอดเวลาอยู่บ้านก็พกปืน ก็คือเป็นความเคยชินของเขาแต่ก็คือเขามีสิทธิ์เขาเป็นตำรวจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพกอาวุธปืนและตอนนี้
อืม
อาชญากรรมมันเยอะขึ้นตอนนี้รัฐเท็กซัสเนี่ยเปลี่ยนเลยว่าไม่ต้องมีใบอนุญาตก็พกปืนได้แต่ต้องอายุ 21 ปีขึ้นไป
เขาเล่ากันว่าเดินเข้าไปในร้าน แล้วไปดูในตู้ชอบกระบอกไหนก็
ค่ะ
ควักตังค์ซื้อเลย
ค่ะค่ะก็คือต้องอายุ 21 ขึ้นไป
อืมอืมอืม นี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นอะไรลักษณะของเมืองนะครับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรัฐต่างๆในอเมริกาก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ มันจะ ไม่เหมือนกันค่ะมันก็จะรัฐเท็กซัสนี่เขาจะเป็นริพับลิกันใช่ไหมคะมันก็จะมีเดโมแครต
ครับ อืม
แต่คือเดโมแครตนี่เขาจะต่อต้านปืน ต่อต้านอาวุธ
ครับครับ
ค่ะแต่รัฐเท็กซัสเขาริพับลิกันเขาถือว่า พกอาวุธ ดีกว่า
ไหนบ้าง
ที่อเมริกาเนี่ยนะคะเขาให้โอกาสเขาดีอย่างหนึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธสมมุติว่าเดินเข้าไปแล้วแบบว่าเดินขากระเพกกระเพกเข้าไปอย่างเงี้ยเขาไม่มีสิทธิ์สมมติว่าตอนเขียนใบสมัครเนี่ย
อืม
ไม่ต้องส่งรูปให้เขาดูเลยเขาไม่อยากจะรู้ว่าจะสวยจะหล่อหรือว่าดำขาว คือเขาเปิดโอกาส ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน แล้วก็ทำงานดีอันนี้พูดถึงถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยที่ไปใช่ไหมคะ
อืม ครับครับ
คนไทยที่ไปก็คืองานดีทุกอย่างดีหมดค่ะ
อืม
เขาไม่มานั่งถามหรอกว่าเอ้ยทำงานอะไรอะร้านอาหารเหรอ คือมันจะแตกต่างกับบ้านเรานิดนึงคือที่นู่นเขาใครขยัน เงินทุกอย่าง ค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำไอ้ตอนนี้ที่งานที่ดีที่สุดอย่างแรกเลยที่ซีคิดนะคะก็คืองานร้านอาหาร
อ่าครับ
ตอนนี้พ่อครัวแม่ครัว ขาดตลาด หายากมากที่รู้จักกับพี่หวานพี่หวานเขาก็อยู่เมืองดัลลัสก็อยู่จากบ้านห่างจากบ้าน4-5 ชั่วโมงร้านพี่หวานเขาจะร้านเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะมีพ่อ คนแบบว่าคือรายได้พ่อครัว160 ดอลอะตีซะ160 ดอล
ต่อ
ต่อวัน นั่นคือพ่อครัว ที่รัฐเท็กซัส ที่เมืองดัลลัสแล้วคิดดูว่า เท็กซัสเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำถูกเพราะว่าค่าครองชีพเขาต่ำน้ำมันถูก
อ่าอ่า
ทุกอย่างถูกก็เลยก็ยังถูกแต่ถ้าสมมุติว่า พี่แป๊ะ ไป นิวยอร์กไปชิคาโกค่าแรงขั้นต่ำ ที่นิวยอร์กเนี่ย17 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง
โอ้
นั่นคือ รายได้ดีมากเลยถ้าเป็นทั้งเด็กเสิร์ฟเป็นพ่อครัว อันนี้ที่สิคิดนะคะ งานแรกเลยที่ดีที่สุดคือร้านอาหารไปเสิร์ฟไปอะไรก็ได้แล้วอย่างที่สองคืองานทำความสะอาด งานทำความสะอาดบ้าน
อ่า
ยังต่ำได้ชั่วโมงละ25
อาจจะ
ดอล บ้านนี้ทำ3 ชั่วโมงอ่ะบ้านใหญ่หน่อยบ้านใหญ่หน่อยก็อ่ะ3 ชั่วโมงทำไปค่ะ คือรายได้มันดีมากอ่ะคือตั้งแต่โควิดมาเนี่ยก็มันจะมีคนตกงานมันก็เลยตกมาตลอดใช่ไหมคะพอหลังจากโควิดเขาก็เลยบางทีก็บอกว่าเอาไปทำงานได้แล้วไม่ทำดีกว่าเพราะว่ารัฐบาลช่วย
แล้ว อืม อืม
ก็เลย คนขี้เกียจอย่างที่ร้านพี่หวานที่คนขาดนี่ก็เพราะว่า
อ๋อ
เขาอยู่เฉยๆเขาก็ไป ทำเรื่องว่าเขาไม่มีงานว่างงาน
อืม
รัฐก็ช่วย
ร้านอาหารไทยเนี่ยยังถือว่ายัง popular อยู่ไหม
ยัง popular อยู่ค่ะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าไม่อยากทำร้านอาหารไทยก็ไปทำร้านอาหารฝรั่งล้างจานเด็กเสิร์ฟรายได้ดีหมด งานสบายมากค่ะ
อืม
ประมาณ5,000มีที่ไหน ฮะ
ต่อ
ต่อวัน อยากจะแนะนำถ้าสมมติว่าใครดู YouTube พี่แปะวันนี้นะคะ
ครับ
แม่บ้านที่อเมริกาเนี่ย งานแรกเลยสมมติว่าถ้าลูกโตแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยคือแนะนำไปทำงานที่โรงเรียนเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ลูกหยุดใช่ไหมว่าไปทำงานที่โรงเรียนเดียวกับลูกใช่ไหมคะ
อืม
เห็นลูกทุกวันรับไปส่งลูกรับกลับบ้านด้วยกันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อยู่บ้านกับลูกคริสต์มาสหยุด2 อาทิตย์ Spring Break หยุด1 อาทิตย์ Thanksgiving ตอนนี้จะเป็น Thanksgiving หยุด 1 อาทิตย์ปิดเทอมหยุด2
อืม
อาทิตย์2 เดือนกว่าได้เงินเดือนหมดค่ะ
การที่ตัดสินใจว่าเอ้ยทำงานที่นี่ดีกว่า แล้วทางนายจ้าง
ค่ะ
เขาก็ประสงค์ที่จะให้เราทำ แล้วเราให้ถูกกฎหมาย
ค่ะ
มันมีโอกาสไหม
มีก็คือ โอกาสที่อย่างแรกเลยก็คือแต่งงานค่ะแต่งงานกับคนอเมริกัน
อ่าโอเค
อันนั้นก็คือจะไปปุ๊บมันจะง่ายแหละยื่นเรื่องขอกรีนคาร์ดแล้วก็ไปเป็นพลเมืองอเมริกันแต่ตอนที่ได้กรีนคาร์ดเนี่ยเรามีสิทธิ์ทำงานถ้าไม่แต่งงานก็คือไปในวีซ่านักเรียน
อ่าอ่าอ่า หมายความว่า โอเค
ที่ซีคิดนะคะที่ง่ายที่สุดก็คือ อย่าไปโดดเลยค่ะ เพราะว่าโดดมันก็เราก็ไม่มีโอกาสกลับเมืองไทยใช่ไหมคะได้แต่ส่งเงินกลับบ้าน ไม่อยากให้คนทำผิดกฎหมาย ไปในฐานะถูกกฎหมายดีกว่า
อืม
อย่างสมมติว่าเอาแต่งงานใช่ไหมคะอย่างที่สองคือวีซ่านักเรียน ไปแล้วก็พอเรียนจบก็หาลู่ทางทำงานต่อไปเลย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาก็จะมีวีไอเขาเรียกวีซ่าลอตโต้เราก็เลือกไปเลยว่าเราจะไปอยู่เมืองไหนถูกแล้วเราโชคดีเหมือนถูกหวยใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นลอตโต้
นะครับ
green card แล้วก็เลือกไปเลยว่าเราจะอยู่เมืองนี้นะ แล้วเราก็ไปทำงานเลย สมมุติว่าเรามีความสามารถเราอาจจะรู้จักกับสมมุติว่าพี่แป๊ะรู้จักกับเจ้าของร้านอาหารไทย แล้วก็ เขาต้องการเราเก่งมากเขาต้องการเขาจะทำเรื่องทำยื่นคำร้องของวีซ่าให้เราเป็นwork permit ให้เราเรียบร้อย ก็สปอนเซอร์ก็คือร้านอาหารไทย
อืม
แล้วเราก็ส่งเรื่องกลับมาที่นี่ ทุกอย่างทุกอย่างที่จะทำงานก็คือต้องได้ใบหมด ต้องมีใบหมด เราต้องสอบผ่าน มี license การทำงานอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ไปขับรถบรรทุกอะไรต่างๆเหล่านี้เคยมีคลิปออกมาอยู่ตรงนี้
มีค่ะ มีน้องปิ๋มเป็นเพื่อนกันบน Facebook เหมือนกัน น้องปิ๋มน่ารัก แล้วก็ รายได้ดีมาก ดีมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเราไม่เลือกงานทุกอย่างที่อเมริกาคือเงินคือเงินหมดขนาดที่วอลมาร์ท เด็กเขาจะ เราทำพาร์ทไทม์ก็ได้เราไม่อยากทำ full-time ใช่ไหมคะ ชั่วโมงรัฐที่ซีอยู่เนี่ยวอลมาร์ทเขาให้ชั่วโมงละ15 ดอล แค่เอารถเข็น แค่เอารถเข็นเนี่ยเก็บ แค่นั้นนะ15 15คูณ36เท่าไหร่คะ450ตีค่ะเกือบ500ได้ไหมคะเกือบ500แค่เก็บรถเข็นเนี่ยค่ะ แล้วแต่ว่าเอาสมมติวันนี้อยากทำแค่3 ชั่วโมงพอ
เออ
คือเด็กอเมริกันที่นู่นจะรวยเจออะไรอย่างเงี้ย พอปิดเทอมปุ๊บเขาจะ หาพวกเด็ก high school เนี่ยเขาจะพาร์ทไทม์เลย
อืมหาเงินเรียนหนังสือ
หาเงินใหม่หาเงินเรียนหนังสือไม่เรียนฟรีอยู่แล้วค่ะ
โอ้ใช่ใช่
เรียนฟรีอยู่แล้วหาเงิน
อ่า
ซื้อของ
อืม
ซื้อรถอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็เก็บเงินของเขาซื้อรถเองซีโชคดีมั้งคะที่เมืองที่ซีอยู่เนี่ย จะไม่มีเรื่องสีผิว อย่างเราเป็นเอเชียใช่ไหมคะ
อืม
ไปไหนเราซีก็เดินของซีสง่าผ่าเผย ไม่มีใครมาดูถูกไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็อาชญากรเมืองของซีมันเป็นเมืองเล็ก
อืม
ๆ มันก็เลยถ้าเทียบกับเมืองใหญ่ที่ชิคาโกที่นิวยอร์ก ที่อะไรอย่างนี้ที่บอกว่ามีเป็นโดนเอเชียโดนทำร้าย อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยคือมันอยู่มันแล้วแต่เมืองที่เราอยู่
ครับตรงนี้ เพื่อนๆแฟนรายการครับผมคิดว่า ช่วงเวลาที่ได้คุยกับคุณซีอย่างสนุกสนานแล้วก็มีสาระที่สุดตรงนี้นะคงจะบอก คงจะเฉลยอะไรให้กับเพื่อนๆแฟนรายการได้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับชีวิตของคนไทยคนหนึ่ง ที่ในที่สุด ก็ไปอยู่ที่ในสหรัฐอเมริกาและขณะนี้เธอก็เป็นคนอเมริกัน แล้วก็คงจะปักหลักชีวิตอยู่ที่นั่นเพราะว่ามีครอบครัวมีลูกชายที่น่ารักอยู่ที่นั่นแล้ว เธอก็มาเล่าอะไรให้เราฟัง แล้วปู่แป๊ะก็คงจะต้อง ติดต่อพูดคุยกับน้องซีทาง Facebook ต่อไปรวมทั้งเพื่อนๆแฟนรายการด้วยนะครับ ก็ขอให้ได้ติดตามหรือว่าพูดคุยกับน้องซี ใน Facebook ก็ได้นะครับตรงนี้น้องซีมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆแฟนรายการไหมครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นคน คือตอนนี้ถือสองสัญชาติมีพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ต อเมริกันแต่ยังไงก็ยังรักเมืองไทยชอบอาหารไทยและก็ยังเป็นคนไทยอยู่นะคะ
ท้ายสุดนะครับผมได้เคยเขียนหนังสือเล่มนี้ไว้
โอ้ย
แฝดติดจันทร์ซึ่ง รวบรวมเอาไว้นะครับหลักฐานต่างๆเนี่ย แฝดตัวติดกันสองคน ชาวแม่กลอง ถูกซื้อตัวไปอเมริกาตั้งแต่อายุ 18 แล้วไปมีครอบครัวมีภรรยาเป็นอเมริกัน ขณะนี้มีทายาทรุ่นที่ 6 7 อยู่ในอเมริกา
โห
รวมญาติกันแล้วเนี่ยขณะนี้ประมาณไม่ต่ำกว่า 1,500 คน นามสกุลบังเกอร์ นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาหลายหลายคนไปเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ไปอยู่อเมริกา
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 3แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เขาได้มาเยือนประเทศไทยนะครับซึ่งผม
ค่ะ
ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ให้นำทายาทเขาเนี่ย้นี่ลูกหลานเหลนโหลนนะครับรุ่นที่ 6 7 มาเยือนสมุทรสงคราม
โอ โอ้โห ค่ะ ค่ะ
เป็นผลสำเร็จ
อืม
เขาตื้นตันมากที่เขาได้มาเห็น บ้านเกิดของปู่ย่าตาทวดของเขา และขณะนี้ก็จะมีการติดต่อกันอยู่นะครับและเขาก็เลี้ยง reunion กันของตระกูลบังเกอร์กันทุกปีที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาที่แชปเปิลฮิลล์ นะครับผมมอบให้น้องซีนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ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 
เลย ครับ ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณน้องซีครับขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆแฟนรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ